ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะ ในช่องมีนัสเนี่ยนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นของอยากเล่น
เยอะแยะเลย
ตอนนี้รู้สึกเป็นเหมือนเด็กอนุบาลมาก
แบบผ่านตอนเด็กมาแล้วเนาะ
ใช่ ของเล่นดูสิ
แล้วก็ถือของเล่นคนละอันนะคะ
ไอ้ของหนู
ดูอันนี้ อันนี้มัน
อันนี้ป่วยอันนี้ป่วยแล้ว
เฮ้ยอันนี้ดูโหดร้ายวะ
แต่ของหนูน่ารำคาญสุดละ แล้วมีเพลงด้วยนะ
อ่ะโอเคทุกคนก็วันนี้อาจจะสงสัยนะคะ ว่าเราจะมาทำคลิปอะไรกันเนาะก็คือ ทุกคนน่ะขอกันเข้ามาเยอะมากใช่ไหมบอกว่าอยากให้เราแกล้งพี่หลัง
แกล้งพี่หลัง
อยากให้พี่คิงแกล้งพี่หลังพี่นัทพี่ดิวแกล้งพี่หลังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเลิกงามยามดีนะคะ ก็
วันนี้ก็จัดให้แหละ
เราก็เลย สั่งอันนี้มาเลยค่ะนี่ซึ่งตอนเด็กเนี่ยชอบเล่นมาก
ไม่คือพี่หลังอ่ะเขาเป็นคนชอบอะไรที่แบบกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยรักเด็กไง
ใช่รักเด็กเราก็เลยจัดให้เต็มๆนะคะทุกคนตอนแรกเนี่ยคือพูดจริงๆนะว่าจะแกล้งเปียกด้วยซ้ำแต่ว่าห้องเปียกใหญ่เกินไปแล้วลูกบอลเรา
ลูกบอลมีแค่เนี้ย
มันน้อยมันดูแบบไม่เวอร์เราก็เลยสั่งลูกบอลมาเท่านี้ได้เท่านี้จริงๆนะทุกคนก็เลย
ไม่พอ
ก็ห้องพี่หลัง
เป็นแกล้งพี่หลังแทนเพราะว่าห้องพี่หลังเนี่ยค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะน่าจะแบบพอใส่เข้าไปมันน่าจะแบบดูรกเนาะ
ใช่ มันดูแบบหลก
ดูน่ารำคาญอยู่อ่ะ
ดูแบบ
ใช่
โอ้โหอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวนี้นะคะ เราเนี่ยจะเอาลูกบอลนะคะ ไปแกล้งหลังนะคะ ใส่ไว้เต็มห้องเลย แล้วพร้อมกับของเล่นที่แบบน่ารำคาญ
จะเปิดเสียงไว้ทุกตัวเลยนะคะทุกคน
อันนี้มันเปิดไม่ได้แล้ว
อันนี้ลองกดดิเดี๋ยวลองกดดิ
อันนี้มัน
เปิดด้านล่างยัง
เปิดแล้ว
เหมือนแบบ
แบตหมดแบบ
แบตหมด
แบตมันเหมือนน้อง
หมด เอาไปตั้งไว้ให้มันหน้าตาน่ากลัวก็พอแล้ว
จริงๆแล้วน้องมันต้องเป็นแบบน้องบองน้องบองน้องบอง
ใช่จะพูดตามถ้าไปหลังเขาไปแล้วแบบเฮ้ยใครทำอะไรอ่ะเนี่ยมันก็จะพูดตาม
เราจะพูดตามใช่อ่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปเอาลูกบอลเนี่ยไว้ในห้องพี่หลังกันเพราะพี่หลังไม่อยู่พี่หลังไปซักนั่นเองนะคะ ทุกคนมันเป็นแบบตลกพี่นัทวันนี้พี่นัทจะใช้อะไรผมปะเนี่ยจะไปผมจะไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้พี่จะทำอะไรปะเนี่ยวันนี้ดิวพี่ไม่ว่างนะพี่เอารถไปข้างนอกไม่ต้องโทรตาม
ประมาณนั้นทุกคนเนี่ยวันนี้นะคะ ก็เลยเอาซะหน่อยนะคะ แกล้งหลังซะหน่อยนะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปตั้งกล้องนะคะแล้วก็เอาลูกบอลหลากหลายสีเนี่ยไปไว้ในห้องพี่หลังกัน
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนเราก็มาอยู่กันในห้องพี่หลังแล้วนะคะ พร้อมตัวป่วนหนึ่งตัวไม่ได้เข้าไปมุดทำไมกันอะ
อะไรเนี่ย
มันเป็นอะไรกันน่ะเปียก
คือมันเหงาเหรอ
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรหลายรอบแล้ว
อ๋อทำขึมโอเคอะขึมเลยอะขึมดิ
แล้วเมื่อเข้าไปมุดทำไมล่ะ โอเคพอแล้วทุกคนเราก็เข้ามาพร้อมกันในห้องพี่หลังแล้วนะคะ
ยาอ่อน
ก็ห้องพี่หลังเนี่ยคือมันเล็กมากเนาะมันก็แค่แบบกี่เองอะสี่เหลี่ยมเล็กๆอะทุกคน
ใช่
นั่นแหละก็ลูกบอลน่าจะเยอะพอสมควรนะถ้าเราสมมติว่าแกะตัดแล้วอะเนาะแล้วเอามาวางไว้ในห้องพี่หลังนะคะ
มันก็น่ารำคาญแบบมากๆเลย
ใช่ พอเราลูกบอลเนี่ยไว้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เนี่ยตั้งอันนี้ไว้ให้น้อง
ทุกตัวค่ะ
เล่น
อันนี้ระบบมือ ล่าสุดเป็นระบบมือ
ถ้าสุดเป็นระบบมือไปแล้วเปียก
อ๋อ
อย่าฉีกอย่างนั้นแล้วมันจะเก็บยังไง
นั่นเห็นไหมต้องให้ดิวพูดตลอดเลยมันเป็นยังไง
มันจะเก็บยังไงมันจะเก็บยังไง โอ้
อ่ะโอ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มปฏิบัติการแผนอันชั่วร้ายโอ้ยเปียกกันเลยนะคะทุกคน
ปิดคลิปนี้พี่นะหนูจะฆ่า
มา
เอาคุณยาชีบอกว่าแกะดีๆมันจะไม่มีที่เก็บ
โอ้ยน้องตกทุกคนตอนเราทำเนี่ยมันก็สนุกมากเลยนะถ้าตอนเราเก็บอะ
แต่ตอนเก็บอะ
เขาก็ให้ไอ้หลังเก็บ
แล้ว
ให้หลังเก็บ
เราจะเก็บใส่แล้วถ้าเราฉีกถุงออก
ถุงดำไงครับ
ถุงดำอะ
แล้วเราจะเอาไปไว้ที่ไหนอะ
เก็บใส่ถุงดำ แทน
เอ๊ะมันแกะตรงนี้ไม่ได้หรอ
แกะได้
แกะได้
บีบอะบีบแล้วก็ดันอันนี้ขึ้นมา
แต่ว่าพี่แกะเหมือนเปียกไปแล้วนะ
ตันใช่ไหม
ดันสีขาว
เปียกทุกคนคิดว่าหลังมันจะตกใจไหมคะถ้าเห็นแบบนี้แล้ว ดิวคิดว่าไงเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าสมมติว่าเราทำใช่ไหมแล้วพอหลังเปิดเขาไม่เห็นเราบอกว่าเปียกเป็นคนทำ
ใช่
เออแล้วเราก็โบยความผิดให้เปียกโอเคป่ะเออใช่
ใช่ แล้วเขาก็โดนคนเดียว
ใช่ถูกต้อง
เราก็แบบว่าแล้วเดี๋ยวเราต้องตีนะซื้อเดี๋ยวเราช่วยเก็บพี่หลังเดี๋ยวพวกหนูช่วยเก็บ
ถูก เออใช่เออแล้วก็ทำไมพี่เปียกทำแบบนี้นิสัยไม่ดีเลยแบบนี้ ดูร้ายค่ะ แบบดูร้ายๆก็เลย
อี เปียกจะให้มันอยู่บนเตียง
เห็นไหม ทุกคนดูเปียกนี่เปียกไม่ตั้งใจเปียกลุกดิโอเคพอละ
ตัวเป็นเด็กออทิสติก
ทุกคนคะ
ผมผิดตลอด
ฝาก dislike ช่องเปียกโซเยสด้วยนะคะ
ไปดิไปดีใจเลย ขอดีใจเยอะ
ถึงเวลากินยาเลย ถึงเวลากินยาแล้ววันนี้
ครับ เปียกพอแล
อุ้ย้เฮ้ยตรงพื้นสวยมาก
ว
เออดูดิ
ทุกคนดูดิมันน่ารักมากเลย
อุ้ยพี่นัทน่าจะสั่งมาเพิ่มอีกเยอะๆเลยเยอะๆเลย
ดู น่ารักจังเลยเย่เย่เย่
เฮ้ย
เฮ้ยพอ
ลุงอ่ะโอเคทุกคนมันดูเหมือนจะไม่เยอะแต่มันก็เยอะอยู่นะ
มันน่าอุ้ยใครบอกให้ใช้ใครบอกให้ใช้
มันก็ เออ
เฮ้ยล้ม
มาถ้ามันโดนหูหนูนะพี่เปียก
อุ้ย
โอ้
มาดูมา เดี๋ยวเขามีดีเปียกขยับไว้ตรงนี้ก่อน
เฮ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
จะหยุดไม่หยุดยิ่งบ้าพลังด้วย
เฮ้ยดิวเอาโกยข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนบ้างดิ
ต้องโยน
ทุกคนเดี๋ยวขอโกยขึ้นมาข้างบนก่อนนะคะเพราะว่าข้างบนมันน้อยมากเลย
พี่เปียกจะโยนกลับมาทำไมก็บอกว่าจะโกยขึ้นไป
เปีย
มันน่าที่หายเลยเนี่ย พี่เปียกคนหนึ่งโยนขึ้นไปยังจะโยนลงมาอีก
เปีย กเห็นไหมทำไมไม่ฟังอ่ะ
ทุกคนเตรียมลูกพลังพร้อม
อย่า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 ขอแรก
จะหยุดไหม
พอหยุดแล้วหยุดแล้วครับ
ไม่หยุด ทุกคนเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปบนเตียงเยอะๆดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างมันไม่เห็นอยู่แล้วเนาะ
แกนนำความรุนแรง ใช่ เปิดเตียงมานี้ก็ต้องมอง
ใช่ใช่
เปิดห้องมาต้องมองเตียงอย่างแรกเลย
ถูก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 อุ้ยเปีย
โดนหน้าไปทีสมหน้า
มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ทุกคนบอกเลยว่า
โอ้ย
พูดถึงอะลูกบอลนี้ก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย
มันเด้งมันเด้งมันเด้งกลับมันเด้งกลับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาออกไปอยู่ข้างนอกกันแล้วก็ตั้งกล้องไว้แล้วกันเนาะโอเคปะ
ไม่ต้องซ่อนกล้องเนาะแบบเปิดเข้ามาให้เห็นกล้องเลยอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมองกล้องแล้วทำหน้ายังไง
พอเนี่ยหนักแบบไม่พอเลยอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอตั้งกล้องก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวดูว่าหลังกลับมาแล้วหลังจะตกใจมากแค่ไหนใช่หรือว่าจริงๆแล้วหลังอาจจะไม่คิดว่าพี่เปียเป็นคนทำอาจจะคิดว่ากัปตันเป็นคนทำก็ได้นะ
ทำหน้ายังไง ใช่ใช่เพราะว่าชอบเล่นอย่างเงี้ย
เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย เพราะทุกอย่างอะเป็นของเล่นกัปตันหมดเลยนะคะทุกคนเนาะก็โอเคเพราะยืมกัปตันมาด้วยแหละดิวถ้าทำของกัปตันพังอะดิวโดนกัปตันแน่ๆ
อะไรหนูทำหักสองขาเอง นี่ไงมันเดินได้อยู่
เฮ้ยเปียก
ปลาข้างบนนะไม่โดนหัวนะ
เดี๋ยว
ปลาข้างบนนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวของมันพัง
ใช่ใช่
โอ้คลิปนี้นะบอกเลยแบบตอนหน้ากล้องมากอ่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่พี่หลังเข้ามาเลย
อย่าอย่าอย่า
หนูบอกกี่รอบแล้วว่าอย่ากวนหนู
โอ้ยค่ะทุกคนเราก็จัดของเล่นนะคะแล้วก็ น่ารำคาญมาก เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าหลังจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ
A few moments later.
โอ้ ห้องอะไรวะเนี่ย ใครมันมาเล่นของเล่นเด็กวะเฮ้ย แล้วใครช่วยกูเก็บอะทีเนี้ยเอา ไอ้เหี้ยเอ้ย ใครแม่งมาเล่นวะไอ้เหี้ยแล้วกูต้องเก็บอีกเดี๋ยวนะ พอหายเปียกก่อนแม่ง ไหนวะ โอ้โหใต้โต๊ะก็มีโอ้แม่ง แบบมันไม่นึกถึงตอนเก็บเลยไอ้เหี้ย ฮัลโหล มึงจะเอาของเล่นพี่คิงขึ้นมาเล่นห้องกูทำไม ไม่กินอะไรกูบอกว่าอันนี้กูถามว่าอะไร เนี่ยแล้วจะเอาขึ้นมาเล่นก็อันนี้โอ้กูจะด่ามันต้องมานั่งเก็บอีกเดี๋ยวที่จะได้โอ้จะได้นอนอยู่แล้วเฮ้ยใครเอามาเล่นวะ เนี่ยมึงได้ยินเสียงไก่ไหมเนี่ยมึงจะเอามาเล่นทำไมวะเนี่ยเขาจะด่าพี่คิงไงโง่ ปัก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 เนี่ยได้ยินไหมน่ะไอ้มันตายเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เปียกมึงขึ้นมาช่วยกูเก็บเดี๋ยวนี้เลยนะมามึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆเลย เฮ้ยมึงก็เอามาเล่นนี่ไม่ใช่เหรอขึ้นมาเก็บด้วยไม่กูให้ไม่ขึ้นมาเก็บด้วยไม่เอาละ โทรหาสาวเลยถามสาวกันดีกว่าเว้ย
ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหลหนูได้ขึ้นมาเล่นห้องพี่ไหมนะ
ไม่นอนดูหนังอยู่มีอะไรอ่ะ
ป๋ามันมีคนเอาของขึ้นมาเล่นห้องพี่ไงของเล่นเด็กน้อยอ่ะของพี่คิงลูกพี่คิงไง ของกัปตันอ่ะ
เอาเหรอ
เออพี่คิง
พี่ก็เล่นดิ
ไม่หนูต้องไม่ใช่จะบอกว่าไม่ให้มาช่วยเก็บหน่อยแต่เขาด่าไงหนูก็ขึ้นมาช่วยพี่เก็บหน่อยเด้อคิงด่าน่ะเอาของเล่นลูกเขาไม่เล่นเนี่ยมันมีใครขึ้นมาก็ไม่รู้เนี่ย
พี่ก็เล่นของเล่นดิ เอาพี่ก็เล่นไปก่อนก็ได้พรุ่งนี้ค่อยเก็บไหมแบบนอน
อะไรกัปตันไม่นอนนะถ้ามันกัปตันไม่เจอของเล่นน่ะพี่รู้นิสัยกัปตันดีนะ
อ้าว
ใช่หนูต้องขึ้นมาตอนนี้เลย
ได้ได้
รีบรีบขึ้นมาด้วยมาด้วยมาช่วยกันเก็บสองคน
ได้ เค
โอเคโอเค แม่งเอ้ยสร้างแต่ปัญหาให้กูเนาะไอ้เหี้ยวันๆน่ะ
พี่ลังอะไรก่อน
เอา
อะไรมึงขึ้นมาทำไมเนี่ยมึงลงไปเลยมึงขึ้นมาทำไมกูไม่ได้มึงขึ้นมา
ตั้งแต่นอนคนเดียวต้องซื้อลูกบอลมาเล่นเลยเหรอเนี่ย
เอา
อะไรกูไม่ได้เอามาเล่นมึงเป็นคนเอามาทำนะ
พี่หลังหนูก็คิดว่าของเล่นกระจุกกระจิกสองสามอย่างพี่
เอา
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
มันเอาขึ้นมาตอนแรกอ่ะ เฮ้ยเตียงจะหักไอ้โง่
เอาเล่นทำไมเนี่ย
เออพี่เอามาเล่นทำไมเอาของน้องมาเล่นทำไม
พี่ไม่ได้เอาขึ้นมาเล่น
โหเดี๋ยวนี้นอนคนเดียวเหงาต้องซื้ออะไรมาเล่นนอนเล่นเหรอฮะ
กูเพิ่งขึ้นมาครับมึงเอามาเล่นมึงก็เก็บกูไม่เก็บ
เอา
ก็ไม่เล่นอะไรกูอยู่ออฟฟิศตั้งนานแล้ว
ไม่มึงเอามาเล่นนะโอ้แล้วใครมันจะทำวะ
โอ้โหคือแบบนอนคนเดียวเหงางั้นต้องแบบหาอะไรมาเล่น
โอ้
ตอนนี้ไม่เออแล้วเหรอเนี่ย
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
พี่ไม่ได้ทำ
นอนคนเดียวมันรู้สึกแบบไม่สบายตัวเนาะ
พี่ไม่ได้ทำจริงๆโอ้โห
ตั้งแต่เติมนี่ก็ไปหมดเลยเหรอ
พี่หลังเกินเหงาอ่ะ
พี่ไม่ได้ทำมันแต่เป็นคนทำเว้ยแล้วทีเนี้ยพี่อยากจะให้มันมาเก็บตอนแรกอ่ะ
แล้วมึงรู้ได้ไงกูทำ
จะไม่ได้มีใครในบ้านอ่ะ
เอาแล้วมึงรู้ได้ไงกูทำอ่ะ
ก็มึงก็ไปเอากูเห็นมึงเล่นของเล่นน้องอยู่ไม่กัปตันไม่ได้เข้ามาเล่นห้องพี่หรอก
กับตันเอามาเล่นเปล่า
แล้วสรุปใครทำเนี่ย
ไม่ได้มึงแหละทำ
อ๋อ
มึงรู้ได้ไงกูทำมึงลองโทรหาพี่นัทดิ
เออ
โทรหาเขาที่เผื่อเขาทำ
ดิวกับพี่นัทไปไหนอะ
อะไรก็จะโทษแต่กูโทษแต่กู
เขา ไม่เขาคงไม่มาทำอะไรอย่างนี้หรอกพี่นัทนะ
มากูโบเลยดิโทษแต่กูอ่ะ
เขาไม่คงไม่แบบบ้าบ้าบอๆทำอย่างนี้หรอก
ไม่มีใครมองเห็นเราเป็นแต่คนมองผ่านไอ้เหี้ย
คำไปอันนี้คำคมวัยรุ่นเลยนะ
แล้วเขาเป็นตลกไอ้เหี้ยมึงจะมาโทษแต่กูให้กูเก็บไม่ใช่หรอก
ฮัลโหลพี่นัทรับละฮัลโหลว่าไงพี่หลอกเขาไม่รับด้วยไอ้เฮียกูว่าไม่ใช่หรอกพออีกรอบนึงอะไอ้เฮียเขาทำจริงเหรอวะ
เขาไม่ว่างเปล่าพี่นัททำงานเปล่า
ปกติเขารับพี่นัทอะ
ดูหนังอะ
ตอนนอนเขาก็รับเขาตัดสายด้วย
กูว่าใช่
ดูหนังอยู่ประชุมเปล่า
กูว่าใช่แล้วมึงคิดเองว่าใช่
ติดธุระทำงาน
อะไรกูทำไมมันช่วยเขาแปลกๆว่าไม่มีใครเข้าข้างกูเลยเนี่ย
ไม่ช่วยอะไรเอ้าก็ปกติพี่นัทก็ทำงานดูหนังไงเวลานั้นอะอะไรก่อน
กูว่าใช่
ใช่อะไรกูยังไม่ได้รู้เลยนะ
พี่นัททำกับดิวมึงว่าไหม
เขาไม่ทำหรอกพี่นัทอะ
เออโทรหาดิวดิดิวรับปะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
กูว่าพี่กูว่าดิวกับพี่นัททำแล้วแหละถ้าเป็นอย่างเงี้ย
กูก็ไม่รู้อ่ะ
ผมไม่ต้องโทรหาดิวหรอกพี่เขาโดนเราโดนพี่โดนแกล้งแล้วแหละตอนแรกโดนเขาแบบ
พี่ก็นอนต่อสอง
ใช้ทำอย่างนี้แล้วเขาจะทำทำไมวะไม่เข้าใจเลย
ก็สนุกไงพี่หลัง เนี่ยดูดิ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 
มันเหมือนแบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่สนุกอะอย่างเงี้ยไม่รู้แต่ยังไงก็มึงก็ต้องช่วยกูเก็บด้วยแค่นั้นแหละ
ไม่กูไม่ช่วยกูไม่ทำมึงก็เก็บเอง
มึงก็ช่วยกูเก็บด้วยดิไหนดูเดี๋ยว
เนี่ย ไม่เอากูไม่ช่วยกูไม่ช่วย
เฮ้ยไปไหน
กูไม่ได้ทำกูไม่ได้เก็บไง ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูเอาลงรอข้างล่างให้
เฮ้ยพอมันเก็บยากไอ้โง่ เฮ้ย
ไปละเราเจดีแล้วกันเลยกูไม่ได้ทำนะ
พี่หลังหนูไปนะ
ไปไหนไม่เอาไม่เอาไม่ไปไม่เอา
ก็ไปไงโอ๊ยหนูจะกลับบ้านไง
ไม่เอาก็อยู่นี่ก่อน
ไม่หนูจะไปอยู่กับพี่หลังสองคนได้ไงงง
เอาก็เก็บอันนี้เฉย
พี่ก็เรียกเปียกให้ได
แล้วถ่า
้
ยคลิปไว้เลย
ถ้าเปียกอยู่หนูช่วยเก็บแล้วจริงหนูไปแล้วอ่ะ
ทิ้งกันแม่งน่าเบื่อชิบหายเลย
สู้ๆนะ
โอเคครับตั้งแต่สาวเขายังไม่ช่วยเก็บเลยเฮียแม่งเอ้ยทำไมวะมันน่าเบื่อมันน่าหงุดหงิดที่สุดในโลกเลยนะที่ต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยบอลแม่งก็เต็มห้องเลยแต่จริงๆมันก็ดีนะที่มีลูกบอลในห้องอยู่ในห้องเนี้ย ลูกบอลสวยไหมสีสันเยอะแยะเลย <laughs> ว่ากูต้องโดนแล้วเดี๋ยวแหละมันไม่มีเขาไม่น่าจะรู้เรื่องนี้นะแต่เขาก็รู้ ก็นั่นแหละโทรหาพี่นัทก่อน พี่นัทเลยพี่นัทฮัลโหลพี่
ฮัลโหลลัง
พี่จะทำทำไมอ่ะ
ทำอะไร
ลูกบอลนะโอ้พี่จะมาทำอย่างนี้ดิ
ใครทำอะไรล่ะ
โอ
มันเกิดอะไรขึ้น
้ พี่เอาลูกบอลมาไว้ห้องผมอ่ะดูดีแล้วผมต้องเก็บพี่ก็มาช่วยผมเก็บด้วย
อะไรลูกบอลอะไรพี่ไม่รู้เลย
โอ้พี่แหละทำพี่นัท หัวเราะด้วยเห็นไหม
เออแค่นี้แหละพี่ประชุมอยู่เอออะไรเนี่ยคนทำงานโทรมาทำไมเนี่ย
โอ้
ไม่รู้เลยสาระ
แม่งเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวผมเก็บเองก็ได้เงี้ยจริงพูดจริงเลยเดี๋ยวผมเก็บเอา เดี๋ยวเก็บเองก็ได้ว่าแม่ง น่าเบื่อจริงๆเลยชีวิตคนเรา น่าเบื่อ